อ้าวจะไปอาบน้ำมาเจอใบเตย มาเจอใบเตยช้างทองนะคะ เมื่อวานเจอใบเตยน่ารักวันนี้เจอใบเตยช้างทอง กำลังมาฮือกลับ
กำลังจะไปอาบน้ำ
โอ้กำลังจะไปอาบน้ำ
เจอวัว
โอ้เจอวัวเบกอน
พอดีควานเขาก็ไป สายเหลืองก่อน
เอาทักทายกันก่อน
ขึ้นสองคนเลยบอก
ทักทายกันก่อนพี่วากับ พี่ใบเตย ท้อง15 เดือนแล้วนะคะ ท้องกับมาริโอเหมือนกันนะคะ ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันที่น้ำมูล มาแล้ว เคียงคู่กันมาเลยนะพี่วาให้พ่อพลนั่ง ต้องหัดขึ้นแล้วนะคะ
พี่วาหรือน้องวา
เป็นผู้บ่าวแล้ว
พี่วาหรือน้องวา
พี่วาของน้องพารุ่ง น้องวาของพี่ใบเตย
ใบเตยเป็นน้องพี่เนาะ
ใบเตยท้องกี่เดือนแล้วนะ15ป่ะ
15หรือ16 17นี่แหละ
15ละมั้ง
16 17แล้วมั้ง
มาแล้วค่ะท้องใหญ่แล้ว ท้องใหญ่มากแล้วนั่น คนพ่อควานก็พอกันกับใบเตยเลยเนาะพ่อควานอะ <laughs> ใช่ไหมพี่ ไปแล้วค่ะ
ตอนนี้นะเจ๊เขาลดหุ่นแล้วด้วย
ลดหุ่นแล้วนี่โอ้
ไม่ใช่นะนายลดหุ่นนะจริง
โอ้รู้พี่วาจะเท่า น้องวาจะเท่าพี่ใบเตยแล้ว น้องวาตัวเกือบจะสูงเท่า กันแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องวาก็รอพี่ด้วยวะเนาะ รอพี่ใบเตยด้วยพี่ใบเตยเขาติดน้องวาแล้วนั่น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 
เลย
ไปรีบลงรีบลงเดี๋ยววัวมาอ้าวจักรยานใครมาอยู่ตรงนี้นี่
ไปเฮือ
ไปลงลูก
ไปเฮือนะก็เลยอันยังถือเลย
<laughs> เขาลงไม่ถูกข้างไง ค่อยๆค่อยๆ พี่ใบเตยลงก่อน เออพี่ใบเตยลงก่อนน้อง ไปไปไป ท้องใหญ่แล้วพี่ใบเตยท้องใหญ่แล้ว โอ้รถจักรยานเด็กน้อยมาเล่นน้ำตัวนี้ ไปไปไป พี่ใบเตยไปวะเดินวะพาน้องไปวะ เอา คือพากันยอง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 ลง โอ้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  ทางลงก็ชันด้วยเนาะ
มาเถอะมาแล้วมาแล้ว
ไปเล่นน้ำด้วยกันเลย
อยู่กับใครก็ได้
น้องวามีเพื่อนแล้วเมื่อวานเจอป้าใบเตยวันนี้เจอพี่ใบเตย อากาศร้อนลงเล่นน้ำกัน น้องวาบอกว่าตามหนูมาเลยพี่ <laughs> ตามหนูมาเลยหนูจะพาไปเล่นน้ำ ไป ใบเตยลูกดิ้นเก่งไหม
ดูดิ ดูดิ ดิ้นนะดิ้นในท้องนะ ดูดิ ดิ้นในท้องเลยนะ
นี่ก็เรียนเลยพี่นี่
ไหน ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไงงงแล้วประเดี๋ยว ไปลูกไป ไปเร็ว
อุ้ย
วันนี้จะมีร่วงหรือเปล่านะ
พี่วาบอกว่าถึงน้ำเย็นๆแล้วครับเออ เออ
มากับผู้บ่าวนะครับผม น้อยวาเลนไทน์ ผู้บ่าวนะครับ
ลงวะพ่อควานลง <laughs> เขาจะให้พ่อพลลงไง พ่อพลลงเลยหนูจะมุดน้ำ พ่อพลลงหนูจะมุดน้ำ
ใบเตย ไม่กล้านอนเลยใบเตยนะครับ ยังห่วงน้องอยู่ห่วงผู้บ่าวอยู่นะครับผม ห่วงผู้บ่าวสักหน่อยไป ท่านการนอนแล้วประเดี๋ยว เนาะ
เดี๋ยวขอฉี่ขออึก่อนนะสัน <laughs> ลงน้ำขออึก่อน
เฮ้ยนอนลงแล้ว
ลงน้ำทีไรช้างจะอึจะฉี่ทุกที
เฮ้ยนอนลงอึมแล้ว
เอานอนลงนู่นเห็นไหมดูน้องเขานอนลงแล้วน่ะ
อึมแล้วอึมแล้ว เอออึมลง
นอนลงเออ เออ <laughs> โอ้ โอ้ เอาเต็มที่เลยใบเตยโอ้ โอ้อย่างนั้นเลยนะ ว้าใบเตยทำไมเล่นน้ำรุนแรงขนาดนี้ เอาเราจะขึ้นมาทำไมเร็วแท้ เอา <laughs> โอ้ โอ้ โอ้พี่วาบอกว่าทำไมพี่ใบเตยเล่นแรงจังเลย <laughs> เอา
ยังวาตกใจนะครับ
เอาน้องวาจะไปไหน <laughs> ลงลง
น้องวาตกใจแล้วมัน โอ้ยนะครับผม ลุกฝุ่นเลยใบเตยนะครับ
<laughs>
แหมลุกฝุ่นเลยนะครับผม
เอาแล้วเอาแล้ว
นางรัก
พี่วาเต็มที่เลยนะ
นั่นคือตัวผมนะครับผม
อ้าว
เวลาเล่นโอ้ยอยากเอาพี่ตกนะครับผม ครับผมแต่พี่ไม่ยอม <laughs> อยากเอาพี่พีลงแต่พี่พีไม่ยอมนะครับผม้
โอ พี่ใบเตยเล่นน้ำแรงนะเนี่ยโอ้ <laughs> จับไปจับสร้างอายุ <laughs> อะ
เอาวะ เอาดู
คือเล่นน้ำแห้งเลยเขาเล่นแห้งยังสินะ
เรื่องแล้วตอนนี้โหดเอา
โอ้ยคือมาใส่ <laughs> อันนั้นโอ้ย คำควานสร้างแล้วเว้ย
โอ้ โอ้ท่านว่าตกอะไรว่า
<laughs> โอ้
ไทยตกใจเลยมัน เอาครับผม
สี เอาสร้างมาอยู่แล้วบัดนี้ คึกแล้ว บ่ <laughs> โอ้โหพี่ใบเตยนี่เนาะ
เจอใบเตยเล่นน้ำแรงนะครับตอนนี้ โอ้
ต้องใส่เชือกเหมือนใส่เชือกที่คออ่ะถึงจะจับอยู่
พี่น้องตามเพราะอะไรเนาะ
โอ้พี่ใบเตยนี่เล่นน้ำแรง
ชอบ
ห้ามตก
ไปไหนนี่เกาะติดเลยนะครับ
จาก หลังสร้างเด้อ
ไปไหนนี่เกาะติดเลยไม่ยอมห่างเลยเลยนะครับผม
<laughs>
ไม่ยอมห่างเดินตามเลยเลยนะครับผม
เออ
เบียดแล้ว
เออ
เบียดแล้ว
โอ้
เตยอย่าเบียดน้องแห้งนะตัวหน่อยเนาะ
โอ้ โอ้เล่นน้ำแรงนะพี่ใบเตยนะอู้ดู
เฮ้ยเตย
พี่ใบเตยเล่นน้ำแรงอ่ะ ห่วงลูกในท้องหน่อยค่ะ โอ้ลูกในท้องแหม โอ้ <laughs> โอ้เขาเล่นแบบว่า โอ้ พี่ใบเตยนี่เล่นแรงจังเลยโอ้โหเจอน้ำคึกคัก โอ้ ย คำควานสร้างเด้ว่าตกสร้างแล้ววัฒนี
รวมแล้ว
เอาแล้วเอาแล้ว
ไปแล้วครับผม
โอ้ย เดี๋ยวเขากินน้ำอยู่ เจอน้องวาคึกคักใหญ่เลยนะพี่ใบเตยนะลูกในท้องนะห่วงลูกในท้องหน่อย เออพี่วาก็ไม่เบา เออน้องวาไม่เบาเลย เขารักน้องนะคะพี่ใบเตยรักน้อง ติดน้องแล้วนี่ บ่ให้ควานขึ้นแล้ว <laughs> ติดน้องแล้ว เออเจ็บลงเจ็บลง เออ เออ เออโอ้ทับเออทับน้อง <laughs>
เป็นไงม่วนบ่บัดนี้ เย็นบ่บัดนี้
เย็นสบาย
โอ้ยน้องวายยังไม่ปีเลยนะครับผม โอ้ยอย่าไปขึ้นพีด้วยนะ
น้องวาบอกว่าเย็นสบาย
อย่าไปขึ้นพีด้วยนะ
เจอกันเป็นชุลมุนเลย <laughs>
ขึ้นเลย
เออโอ้ยพี่ เดี๋ยวนาสิถึกตะคอน่ะ <laughs> เออ โอ้โหดูท่านี้
ยกพี่ขึ้นแล้ว
สนุกกันใหญ่นะ สนุกกันใหญ่เลย น้องวากับพี่ใบเตย โอ้โหดูน้องวาคึกคัก น้องวาคึกคัก อ้าว ขึ้นแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอ เล่นน้ำอิ่มแล้วเหรอ เออ เล่นน้ำอิ่มแล้ว พี่ใบเตยพาเล่นคึกคักมากเลยวันนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ